Rebels
สวัสดีครับอยู่กับผมมิสเตอร์แซดนะครับอ่ะ วันนี้ ผมก็ติดติดหนึ่งในสิบแล้วนะครับ นี่ครับ ร้อยห้าสิบติดหนึ่งในสิบแล้วอือหือ สุดยอดมากๆบอกตรงๆเลย นะครับ นะตอนนี้ผมก็ซื้อปืนมาสองกระบอกแล้วก็คือ Flash Knight กับ Dead Dead Knight นะครับ ถามว่าดีไหมดีอยู่นะเออนี่ Flash Knight กับ Dead Knight ผมก็ วี พี วี พี หกกันนะครับนี่ <coughs> ดีนะเออ วี พี หกสามารถซื้อปืนได้นี่นี่ ครับเนี่ย เนี่ยมีกล่องของขวัญเนี่ยกดปั๊บนะ วี พี ห้า ซื้ออะไรล่ะซื้อปืนพกได้นะครับ วี พี สิบซื้อ อะไรล่ะ Golden Desert Eagle นะก็คือแมกนัมทองนะครับตัวนี้ก็ Golden เอ เค เอ เค ทองนะครับอ่า ก็งั้นอ่ะรู้ละว่ามันใช้ยังไงอะไรไงแต่ผมชอบเป็นพกสีเขียวนะเออ เท่ดี อืม ผมก็ดีใจมากๆนะครับแคนผมติดหนึ่งในสิบแล้วโอ้ติดสุดยอดเลยโคตรดีใจเลยก็มีคนมาขอเข้าแคนผมมากมายนะครับแต่ผมก็ลบออกครับ <laughs> แต่ผมก็ลบออกนะครับ นะ แต่ของผมก็หนึ่งหมื่นนะครับของคนนี้ก็หนึ่งหมื่นนะครับอือหือ ยอด นี่อะไรจะโอ้ยนี่สไตล์หกพันเยเคไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ นี่ครับแค่อันนี้มีคนมีนี่ครับ เออยังไงล่ะ มีคนไทยอยู่ในแคนนี้ด้วยนะครับอ่า มีคนไทยในแคนนี้ด้วย เนี่ยชาโดในแคนมาเฟียนะเออ ผมก็อยู่ในแคน เอ็ม ร้อยห้าสิบนะจะก็ดี ไมทีเฮด นี่ก็น่าจะคนไทยนะไม่รู้อ่ะดีป่ะ มิสยูทีเฮดเอาปอนไทยอ๋อปอนไทยอยู่แคนนี้เลยเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเอามิสยูก็อยู่นี่ได้เลยอ้าวไม่เคยรู้มาก่อนนี่ ปอนไทยอยู่แคนนี้นี่เองอ๋อ น้ำหน้าเราอยู่แค่โอ้ไม่เท่าไรนี่เองโอ้ย ใกล้จะแซงแล้วใกล้จะแซงแล้ว <laughs> ใกล้จะแซงแล้วใกล้จะแซงแล้วโอเค นะ อืมก็ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมาประกาศข่าวดีก็คือแคน เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับอยู่ อยู่อันดับแปดแล้วนะครับอืม ถ้าใครสนใจจะเข้านะครับให้ทิ้งชื่อไว้ด้วยนะครับ ผมจะไม่รับคนมั่วนะครับต้องทิ้งชื่อไว้เท่านั้นนะครับผมจะรับได้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวเออนี่เลย Dead Knight นะครับ Dead Knight กับ อะไร เอส ที ไอ Tactical นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเมทัลแซดนะครับอ่ะวันนี้ ผมก็ติดติดหนึ่งในสิบแล้วนะครับ นี่ครับ ร้อยห้าสิบติดหนึ่งในสิบแล้วอือหือ สุดยอดมากๆบอกตรงๆเลย นะครับ นะตอนนี้ผมก็ซื้อปืนมาสองกระบอกแล้วก็คือ Flash Knight กับ Dead Dead Knight นะครับ ถามว่าดีไหมดีอยู่นะเออนี่ Flash Knight กับ Dead Knight ผมก็ วี พี วี พี หกกันนะครับนี่ <coughs> ดีนะเออ วี พี หกสามารถซื้อปืนได้นี่นี่ ครับเนี่ยเนี่ยมีกล่องของขวัญเนี่ยไปปั๊บนะ วี พี ห้า ซื้ออะไรล่ะซื้อปืนพกได้นะครับ วี พี สิบซื้อ อะไรล่ะ Golden Desert Eagle นะก็คือแมกนัมทองนะครับอันนี้ก็ Golden เอ เค เอ เค ทองนะครับอ่า ก็งั้นอ่ะ รู้แล้วว่ามันใช้ยังไงอะไรไงแต่ผมชอบเป็นพวกสีเขียวนะเออ เท่ดี อืม ผมก็ดีใจมากๆนะครับแคนผมติดหนึ่งในสิบแล้วโอ้ดีสุดยอดเลยโคตรดีใจเลยก็มีคนมาขอเข้าแคนผมมากมายนะครับแล้วผมก็ลบออกครับ <laughs> แล้วผมก็ลบออกนะครับ นะแต่ของผมก็หนึ่งหมื่นนะครับของคนนี้ก็หนึ่งหมื่นนะครับอือหือ ยอด มีอะไรจะโอ้ยนี่สไตล์หกพันเยเคไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ นี่ครับแค่อันนี้มีคนมีนี่ครับ เออยังไงล่ะ มีคนไทยอยู่ในแคนนี้ด้วยนะครับอ่า มีคนไทยในแคนนี้ด้วย เนี่ยชาโดในแคนมาเฟียนะเออ ผมก็อยู่ในแคน เอ็ม ร้อยห้าสิบนะแต่ก็ดี ไมทีเฮด นี่ก็น่าจะคนไทยนะไม่รู้อ่ะวิว มิสยูทีเฮดเอาปอนไทยอ๋อปอนไทยอยู่แคนนี้เลยเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเอามิสยูก็อยู่นี่ได้เลยอ้าวไม่เคยรู้มาก่อนนี่ ปอนไทยอยู่แคนนี้นี่เองอ๋อ น้ำหน้าเราอยู่แค่โอ้ไม่เท่าไรนี่เองโอ้ย ใกล้จะแซงแล้วใกล้จะแซงแล้ว <laughs> ใกล้จะแซงแล้วใกล้จะแซงแล้วโอเค นะ อืมก็ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมาประกาศข่าวดีก็คือแคน เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับอยู่ อยู่อันดับแปดแล้วนะครับอืม ถ้าใครสนใจจะเข้านะครับให้ทิ้งชื่อไว้ด้วยนะครับ ผมจะไม่รับคนมั่วนะครับก็ทิ้งชื่อไว้เท่านั้นนะครับผมจะรับได้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวเออนี่เลย Dead Knight นะครับ Dead Knight กับ อะไร เอส ที ไอ Tactical นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ